สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมเทศกาลกีฬาพารับสกินฟรีนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องรู้กันก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรนะครับ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมแจกสกินนั่นเองนะครับ โดยมันจะมีสกินที่แจกทั้งหมด สี่ สกินนั่นเองนะครับ จะเป็นสกินไหนกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยครับ สกินแรกที่แจกนะครับจะเป็นสกิน เอสกาเดฟอเรนติโนนั่นเองนะครับ ก็เป็นสกินนี้นะ สกินที่จะแจกนะครับ สกินแรกนะครับผม สกินที่สองนะครับจะเป็นสกินยิมนาสติกของยีน่านี่นะครับคือสกินเนี้ย สกินที่สามนะครับก็คือสกิน Sprinter Violet นั่นเองนะครับ สกินที่สี่นะครับก็คือสกิน Javelin of Justice David นั่นเองนะครับผม และสกินที่ห้านะครับก็คือสกิน Midfield Master Duren นั่นเองนะครับ ในสกินที่แจกเนี่ยก็จะมี ห้า สกินดังนี้เลยนะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยต่อไปนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มันทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นรูปแบบของการเปิดนะเปิดกระดานนะครับให้ครบทั้งหมดนะครับเพื่อรับสกินไปนั่นเองนะครับ โดยถ้าเราเปิดกระดานในครบในแต่ละแถวไม่ว่าจะเป็นแนวตรงหรือว่าแนวขวางเนี่ยเราก็จะได้รางวัลแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าการที่เราจะเปิดกระดานได้นะครับ เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าแต้มนั่นเองนะครับ แล้วแต้มจะหาได้จากไหนนะครับพี่ แต้มนะครับหาได้จากการทำภารกิจต่างๆนะครับ สมมติล็อกอินเนี่ยจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มนะครับ เข้าร่วมโหมด ห้าห้า หรือว่าจัดระดับเนี่ยจะได้อีก สิบ แต้มนะครับ ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะได้อีก สาม แต้มนั่นเองครับ แปลว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สามสิบแปด แต้มนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่แต้มครับหนึ่งเนี่ยหนึ่งช่องเนี่ยครับหนึ่งช่องเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด สิบห้า แต้มในการเปิดนั่นเองครับ มันมีทั้งหมดกี่ช่องครับ มันมีทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ แปลว่าเราต้องเอา สิบหก ไปคูณกับ สิบห้า นะครับ คูณกันออกมาแล้วนะครับได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ ผมไม่ได้เปิดเครื่องคิดเลขนะ ผมคิดสดล้อเล่น วันหนึ่งนะครับเราหาได้ประมาณ สามสิบห้า ใช่ไหม เอา สามสิบห้า ไปหาร สองร้อยสี่สิบ นะครับ จะได้ประมาณ หกจุดแปด หรือว่าประมาณ เจ็ด วันนั่นเองนะครับ ที่เราจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จนั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับอ่ะคลิปก็จะสั้นๆหน่อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คืออธิบายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับว่ามีกิจกรรมนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันวันเพ็ญสิบสอง บ๊ายบายจ้ะ